ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม KaiDaw นะก็วันนี้วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับผมก็ เออดูคลิปให้จบด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการแจกโค้ดเลยนะครับผมก็ตอนนี้มีแพ็กสุดคุ้มนะครับผมลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ มันคือแบบเหมือนให้ซื้อฮีโร่แบบแล้วก็ให้กดซื้อใช่ไหมลดเจ็ดสิบเก้าเสร็จมันก็จะเอาฮีโร่ที่เราไม่มีนะครับผมสุ่มมาให้นะครับผมคือแบบย้ำว่าไม่มีนะครับผมถ้ามีแล้วมันก็จะไม่มีโอกาสได้นะนะครับผมแล้วถ้าสมมติเรามีหมดแล้วก็จะได้ลูกแก้วเป็นห้าลูกแทนนะครับผม โอเค ผมขอบอกแค่นี้แล้วกันนะครับผมไปดูกันเองนะโอเคเดี๋ยวผมไปใส่นั้นนั้นเลยดีกว่า เออเนี่ย แลก item code ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ย้ำนะครับผมว่าได้ทุกคนนะครับผมนี่ ผมกดเลยนะ T E G Z B Z M เอ้ยไม่ใช่ M Q แปด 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 M ห้า X C U กด return นี่เห็นไหมผมกดยืนยันไปเลยนะครับผม แป๊บนึงนะรอโหลดแป๊บนึงโอเคนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะขึ้นคำว่าแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมก็สามารถได้ทุกคนเลยนะครับผม ก็ต่อไปนะครับผมมันจะมีโค้ดสองโค้ดสองโค้ดนะครับผมเดี๋ยวไปดูโค้ดต่อไปเลยนะคือ T เอาไหมนะผมกด T D K Z B Z ห้า G B G B M B V ห้าสาม นะครับผมเสร็จแล้วกดยืนยันไปเลย ก็จะได้เหมือนกันนี่นี่นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูที่กล่องจดหมายเลยคือแบบมันต้องไปกดรับนะครับผมนี่นะครับผมที่ระบบนะ มันก็จะเป็นของสองบัตรนี้นะครับผมบัตรเพิ่มดาวเมื่อได้รับ เอ็ม วี พี กับบัตรป้องกันดาวนะครับผมกดรับทั้งหมดไปเลยปุ๊บนี่ก็ได้บัตรป้องกันดาวกับบัตรเพิ่มดาวเมื่อได้รับ เอ็ม วี พี นะครับผม ก็สามารถได้รับ user นะครับผมเอาเวลาไต่ rank นะครับผมมันก็จะได้เพิ่มดาวหรือกันดาวได้นะครับผมก็โอเคคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงแค่นี้แหละก็เดี๋ยวจะไปเจอคลิปต่อไปเลยนะครับผมบ๊ายบาย